เขาคนนี้คือสุดที่รัก smart farmer หนุ่มสุดหล่อทฤษฎีแน่นเอียด ไฟแรงสูง เขากลับมาที่นี่เพื่อจะเปลี่ยนแปลง ส่วนเขาคนนี้ เกษตรกรวัยเก๋าพ่อของสุดที่รักชอบทำอะไรสบายสบาย จะทำเกษตรก็สบายสบาย
พ่อ ทำไรอ่ะ
ก็ดูเว็บนี้ไง
นี่มาฟังนี่ดีกว่า จากที่ผมไปสำรวจพื้นที่บ้านของเรามาแล้วเนี่ย ใช้ สิบสอง แอปพลิเคชันกับอีก แปด เว็บไซต์ บ้านของเราอยู่ในจุด สิบสี่ องศาเหนือ แล้วนอกจากนี้มันก็ยังมีพื้นที่เหลือเฟือเลยนะ เราควรหาอะไรมาปลูกเพิ่มกันดีไหมพ่อ
แล้วเราคิดว่าจะปลูกอะไรเพิ่มดีอะลูก
พื้นที่แปลงข้างๆอ่ะ ผมว่าจะปลูกเป็นข้าวโพด แต่ว่าก็อยากได้ แทรกเตอร์สักคัน เอามาช่วยทุ่นแรงพ่อ เห็นพ่อทำงานคนเดียวแล้วน่าจะเหนื่อยน่าดูเลย เดี๋ยวขอหาข้อมูลก่อนละกัน แป๊บเดียว
เพราะว่า
แป๊บแป๊บ มันต้องได้สักเว็บแหละ
แกนี่มันชอบทำอะไรยุ่งยากจริง เข้าเว็บนี้เว็บเดียวก็ครบจบทุกอย่างแล้ว
เว็บอะไรอ่ะ
ไหนบอกไม่ดูไง
ไหนๆก็เข้าแล้วอ่ะ ขอดูนิดนึงไม่ได้ไง
อ่ะอ่ะให้ดูก็ได้
เว็บเดียวมันจะไปครบอะไรขนาดนั้น
ครบแน่นอนครับ ความรู้แน่น ข้อมูลสินค้าเพียบ ไม่ต้องไปหลายที่ให้วุ่นวาย ที่นี่ที่เดียว ครบจบเลยครับ คลิกมาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สยามคูโบต้า ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช เว็บไซต์คูโบต้าโฉมใหม่ สะดวก สบาย ง่ายไปหมด ทั้งข้อมูลสินค้าต่างๆ ที่เกี่ยวกับการเกษตรว่าการใช้งานของคุณเหมาะกับสินค้าแบบไหนของเรา ไม่พอแค่นั้นนะครับ ยังมีเรื่องโปรโมชั่นต่างๆ ทั้งโปรเก่าโปรใหม่ โปรประจำเดือน ให้อัปเดตกันอย่างทันท่วงที เพียงคลิกไปที่แถบเมนูด้านขวาบน จะเจอคำว่าโปรโมชั่น คลิกเข้าไปเลยครับ พอคลิกเข้ามาก็จะเจอหน้าโปรโมชั่นประจำเดือน ที่สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้อีกนะครับ ในนั้นจะมีบอกทั้งรายละเอียดและระยะเวลาของโปรโมชั่นนั้นๆ เรียกว่าอัปเดตสุดๆไปเลยล่ะครับ หากดูโปรโมชั่นแล้ว สนใจสินค้า เว็บไซต์ของเราก็มีรายละเอียดและข้อมูลให้เลือกชมมากมาย โดยเข้าไปที่หน้าหลัก เลื่อนลงมาจะเจอหัวข้อสินค้าต่างๆ เลือกประเภทสินค้าที่เราสนใจ คลิกเข้าไปได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามายังหน้าสินค้าแล้ว ก็จะมีข้อมูลรายละเอียดของสินค้า ราคา วิดีโอการใช้งานก็มีนะครับ สามารถคลิกดูได้เลยครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงที่ใช้คู่กับสินค้านั้นๆ ก็สามารถดูได้ด้วยนะครับ แหม่ง่ายสุดๆไปเลยครับ รวมทั้งถ้าเราอยากจะเปรียบเทียบรายละเอียดของสินค้า เพื่อประกอบการตัดสินใจ ก็แค่เลือกสินค้าที่ต้องการเปรียบเทียบในหน้ารวมสินค้า แล้วกดเปรียบเทียบได้เลย แค่นี้ก็เปรียบเทียบกันแบบละเอียดยิบ แบบจุดต่อจุดกันได้แล้วครับอ้อแล้วถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรครับ สามารถดาวน์โหลดแคตตาล็อกไปนอนอ่านเล่นๆเพลินๆ ประกอบการตัดสินใจก่อนได้เลยนะครับ โดยเลือกประเภทรถ เลือกที่ช่องรายละเอียด และเลือกดาวน์โหลดแคตตาล็อก เพียงเท่านี้ก็จะได้แคตตาล็อกไปอ่าน ประกอบการตัดสินใจได้แล้ว หรือจะลองดูวิดีโอการใช้งาน ก็สามารถทำได้ในหน้าเดียวกันนี้เลยครับ
โห สะดวกแล้วมันก็ง่ายอะไรขนาดนี้เนี่ยพ่อ
เนี่ยมันคือเคล็ดไม่ลับของพ่อ
โห พ่อเนี่ยสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของคูโบต้าจริงๆเลยนะ
แน่นอน
โอ้ย
นี่นี่นี่เราลองดู
ใช่แล้วครับ เคล็ดไม่ลับ ใครๆก็ใช้ได้ เพราะที่นี่มีหมดไม่ว่าจะเป็นข้อมูลสินค้า โปรโมชั่น ง่าย ครบ จบในที่เดียว คลิกเลย ดับเบิลยู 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 ดอท สยามคูโบต้า ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช